สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซูเปอร์โปร
สวัสดีค่ะโจค่ะมิตซู MP ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราพามารีวิวกับรถอีกหนึ่งคันนะครับ
ใช่ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษ
โอ้โห ตัวนี้ก็คือรุ่นตกแต่งพิเศษ Athlete นะครับขับเคลื่อน4 ล้อ
ใช่
ราคาที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ราคาถ้าเป็นสีส้มกับสีดำนะคะ อยู่ที่ 1,156,000 บาทค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเป็นสีขาวราคาจะเพิ่ม 10,000 บาทนะครับเป็น 1,166,000 บาทนะครับบอกเลยตัวนี้ท็อปสุดของรุ่นกระบะเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวยสุดท็อปสุดนะคะ นิยมมากจริง รุ่นนี้จะติดตั้งความพิเศษมาจากโรงงานเองอยู่แล้วด้วยนะคะ
โอ้โหบอกเลยแต่งครบมาจากโรงงานแต่ที่แต่งโรงงานมันอาจจะยังไม่ถูกใจเรายังไม่เต็มที่
ยังไม่พอยังไม่พอใช่
เราก็เลยต้องจัดเสริมเข้าไปโอ้โหบอกเลยคันนี้เราได้ตกแต่งพิเศษเข้าไปนะครับในเซตนี้เราทำโปรไว้ด้วยเนาะ
จัดพิเศษ ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ
ถ้าตัวนี้นะคะแต่งตามนี้เลยเนี่ยจะอยู่ที่ จ่ายเงินดาวเพียง 35,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหเพียง 35,000 นะครับได้รถแต่งแบบจัดเต็มแบบนี้เลย่ในค่างวดที่ถูกที่สุดด้วย
ใช ใช่ค่ะอยู่ที่ 10,000 นะคะ 15,000 แล้วก็ 79 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห 15,000 เสร็จนิดๆนะครับกำลังส่
ใช
บายเลยนะครับเดี๋ยวพามาชมว่าคันนี้นะครับ
สวยๆเลย มีอะไรบ้าง
เราแต่งกับโรงงานแล้วเราแต่งอะไรเพิ่มอีกนะครับมาไล่กันมาเลยดีกว่า
ใช่ เดิมค่ะก็โลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้ามี3สีให้เลือก
โอ้โหตอนนี้เราเป็นสีดำนะครับให้เข้ากับสีส้มอย่างนี้เลยนะครับก็คือเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตนะฮะจัดเต็มแบบนี้นะครับรอๆนี่แล้วก็อันนี้คือ
ค่ะ กระจังโรงงานค่ะ
มีโลโก้มิตซูบิชิ
โรงงานแท้มาเลยใช่
มาให้เลยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะรับกับพวกตัว
นี่ละ
C สีดำทุกอย่างแบบนี้มาเลยแต่ว่าเราเพิ่มเติมก็จะมี
โอ้โห
ครอบไฟหน้านะคะแล้วก็ครอบไฟตัดหมอกเป็นดำเงาค่ะ
แล้วก็เป็นดำเงาให้เข้ากับตัวที่มาจากโรงงานด้วยเลยนะครั่บบอกเลยว่าดูแบบนี่ดูหรูๆสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆเลยนะ
ใช หรูหราใช่ เท่ๆ
โอ้โหแล้วข้างล่างตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าจริงๆเดิมมันไม่ใช่แบบนี้นะ
มันจะเป็นกันชนสีดำเงาเรียบ
อันนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ถูกใจไม่ถูกใจอยากได้สีแดงๆมีไฟหน่อยนะครับก็เลยเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ
ๆอยากได้ความสปอร์ตมากขึ้น เกิดหน้า RBS แท้นะคะพร้อมกับ
โอ้โห
หูแดงค่ะทรงสปอร์ตเลย
แล้วก็มีไฟ daylight ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับหล่อมากๆนะแต่นี่นะครับอีกนี้อย่างหนึ่งนะอย่าลืมด้านหน้าเนี่ย
ไฟ daylight ใช่ ใช่
option ตัวนี้มันคือพิเศษเนาะฉันจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า
ใช่ค่ะเต็มไปหมดเลยนี่โอ้หลายจุด
ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับทั้งหมด 4จุดด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็ได้ทั้งเซ็นเซอร์รอบคันแล้วก็กล้องรอบคันด้วย
นี่ มาครบนะครับกล้องก็อยู่ด้านหน้าแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ
ค่ะนี่ยังมีตัว ตัวเรดาร์ตัวนี้ด้วยค่ะ ที่เป็นช่วยเบรกชะลอความเร็ว
โอ้โหก็คือเป็นเซ็นเซอร์
ป้องกันการชนด้านหน้าใช่
จับให้เลยนะครับทั้งเซ็นเซอร์น้ำเซ็นเซอร์ไฟนะครับจับเลยนะทำงานอัตโนมัติให้ทั้งหมดด้วยนะครับ
ใช่ อ่า ใช่
ไปดูด้านข้างกันต่อดีกว่านะครับมานะครับมาดูด้านข้างกันนะครับตัวนี้
ค่ะ โอ้
ก็จะมีแต่งเพิ่มอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นซุ้มล้อ
ค่ะ ซุ้มล้อของแท้มิซูนะคะ เข้ารูปสวยงามแต่งหมุด
โอ้โห
นะคะ
แล้วพอเปลี่ยนซุ้มนะครับก็เลยมีการเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่ด้วยนะครั่
ต้องเปลี่ยนล้อ <laughs> ใช
บจากล้อเดิมล้อ18อันนี้ก็18เหมือนกันแต่ลายเปลี่ยนให้
แต่ ใช่ ก็จะเป็นแบบแนวออฟโรดค่ะ แล้วก็เป็นยาง AT นะคะ
เป็นลายดอกไม้ออฟโรดยาง AT นะครับพร้อมลุยเลย
ใช่พร้อมลุยใช่ทุกอุปสรรค
นะครับเพราะตัวนี้ขับสี่พร้อมลุยอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้นะครับกระจกมองข้างเป็นไงครับตัวนี้
กระจกมองข้างของเราก็จะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ
แล้วก็มีกล้องให้ด้วยนะนี่ก่ล้องรอบคันก็ทำงานจากตัวนี้นะครับ
ใช ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์มุมอับสายตาอยู่ที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ทุกครั้งที่มีรถเข้ามาในโซนที่มีเรดาร์ค่ะ มันก็จะกระพริบเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบนะคะ กระพริบเตือนได้ทั้งสองฝั่งเนาะแต่ว่าถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ก็จะมีเสียงเตือนให้ด้วยใช่ค่ะ
จะมีเสียงให้ด้วยนะครับ นะครับตัวนี้บอกเลย
อ๋อ
สุดๆแล้วนะครับออปชั่นจัดเต็มมากๆ
ใช่ ความปลอดภัยครบถ้วน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบ้ามือจับของเราเนี่ยก็จะเป็นดำเงามาจากโรงงาน
ดำเงาเพราะ
แต่ว่าเราเพิ่มด้วยเบ้ามือเปิดให้ด้วยค่ะ
การรอยเล็บรอยแหวนนะครับแล้วเปิดประตูไม่ต้องห่วงว่าจะขูดรอยรถนะครับนี่ก็ใหม่โรงงานแล้วก็มีบันไดด้วยนะบันไดก็ทำสีให้ใหม่นะครับสำหรับ
ใช่ อ่า
Athlete นะครับเป็นสีดำเข้ากับตัวรถเฉดเลยมาให้นะ
อืม ค่ะสวยงามเล่ย
นี
นอกจากนี้ที่เราแถมเนี่ยก็จะมีตัวกันสาดข้างแล้วก็ตัวราวหลังคา
โอ้โหราคา
ราวหลังคาของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นตัวตรงรุ่นเนาะก็คือไม่ต้องเจาะเพิ่มนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการรั่วซึมใด ๆนะคะ
นะครับแล้วตัวนี้นะครับแบบมาสั่งมาพิเศษก็คือสามารถโหนได้แล้วนี
ใช่แข็ง่แรงแข็งแรงอันนี้โหนได้ติดแล็กติดอะไรต่อได้
ติดแหลกไปเที่ยวออกนี่ออกแคมป์ได้แล้วครับเข้าป่าได้แล้วนะตัวนี้
ใช่ใช้ได้ใช้ได้จริง แข็งแรงเนาะสติกเกอร์เนี่ยก็จะมาจากโรงงานอยู่แล้วแบบนี้
นะครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นลูกค้าสั่งเพิ่มนะคะ
โอ้โห อันนี้ถ้าใครเอาบอกได้นะเลือกแบบได้เลือกสีได้แต่ต้องเพิ่มเงินเหมือนกันนิดนึง
ก็แจ้งได้ ใช่ เพิ่มเงินอีกนิดนึง
จะได้ความเป็นเขาเรียกนะความเป็นเรา
เป็นความเป็นของตัวเองใช่ค่ะ
<laughs> เราเพิ่มเด็กนิดนึงนะครับ
ใช่อ่ะตัวนี้
นี่ชิ้นนี้ยืนโอ้ชิ้นนี้ก็ชิ้นใหญ่นะเนี่ย
styling bar สวยๆ ก็มาจากโรงงานเหมือนกันค่ะ
โอ้โหบอกเลยถ้าซื
เนาะของแท้รับประกันกับตัว้รถเลย
อเองนี่เกือบ 30,000 เลยนะชิ้นเนี้ย
โอ้ราคาใช้ได้
นะ ราคานี่โอ้โหของงานแท้เลยอะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลย
ใช่ เดี๋ยวยังไงพามาชมด้านหลังค่ะ จากทางด้านหลังนะคะนี่เบ้ามือเตัวเปิดประตูหลังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบสีดำสีดำเงามาจากโรงงานเหมือนกันพร้อมกับตัวกล้องหลังด้วย
พร้อมกล้องหลังด้วยนะครับ ก็เวลาทำงานก็ทำพร้อมกัน4ตัวเลยนะเมื่อกี้ตั้งแต่ข้างหน้าข้างหลัง
ใช่ ค่ะ
ข้างๆซ้ายขวา
แล้วก็ประมวลผลนะคะ เป็นมุมแบบ bird eye view เป็นมุม top ให้นะคะ
โอ้โหบอกเลยจอดง่ายแบบสุดๆนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
กันชนหลังตัวนี้นะครับได้ทำสี
ก็เป็นดำเงาเหมือนกัน
เรียบร้อยเป็นดำเงา
มาจากโรงงานเหมือนกันแล้วก็มีใช่
พร้อมเซ็นเซอร์ด้วย
จุดเซ็นเซอร์ครบ
นะครับแล้วจริงๆข้างในเนี่ยมีเซ็นเซอร์ข้างในนะเป็นเซ็นเซอร์ของมุมอับสายตา
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับนี่มาเลย
เนาะแต่ว่าที่เราแต่งเพิ่มให้เนี่ยก็จะมีครอบไฟท้ายนะคะ เป็นแบบดำเงาให้รับกันทั้งคันเหมือนเดิมนะคะ
นี่ครับเขาปล่อยร่องไว้สำหรับเดินเส้นตัว LED ให้โดดเด่นขึ้นมากด้วยนะบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับแล้วก็สติกเกอร์นี่เห็นไหมครับ
ว้าว สวยจัด ค่ะ
4x4 Diff Lock นี่ตัวนี้
ก็คือมาเฉพาะในรุ่นของ
นี่โชว์เลยว่า
4 wheel drive อยู่แล้ว
เราเป็นรุ่น Diff Lock 4x4 เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนี้อันนี้ก็เป็นสูตรตั้งพิเศษอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ อันนี้เป็น roller lid เนาะ roller lid ตัวนี้ค่ะจะเป็นของ Carry Boy แท้เลย ซึ่งตัวนี้สามารถสั่งเพิ่มได้นะคะ
โอ้โห
ค่าใช้จ่ายจะอยู่รวมติดตั้งเนี่ยอยู่ที่ 27,500 บาทเท่านั้น
โอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานแบบ
ใช
ไม่ต้องห่วงว่าการเก็บของฝนตกน้ำท่วมนะครับไปได้นะครับตัวนี้
่ เลยใช่ค่ะพาชมออปชั่นภายในรถกันค่ะ
สบายๆนะ ไปเลยนะครับ
พาชมข้างในรถนะคะ โหตัวนี้เบาะนะคะ สะดุดตามากๆเลยกับสีดำส้มนะคะ สวยมาก
พร้อมโลโก้ Athlete ให้ด้วยนะครับน่ี่บอกเลยดูดีมากๆแล้วยังเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะครับตัวนี้มาให้
ใช แล้วก็รวมถึงแอร์แบ็กนะคะ ที่มีถึง7ใบนะคะ
โอ้โหก็มีทั้งตั้งแต่คู่หน้าหัวเข่านะครับม่านถุงลมด้านหลังนะแล้วก็มีข้างหลังที่หลังเบาะอีก2อันด้วย
โอ้ นะ ก็ปลอดภัยนะคะ ทั้งครอบครัวเลยพอมาดูความบันเทิงนะคะ
นี่
ก็จะมีจอทัชสกรีนนะคะ
สามารถจิ้มเล่นได้เลยนะค่รับ
ใช สามารถสไลด์ได้เลยก็จะรองรับวิทยุบลูทูธนะคะ
มีอัน
Android Auto Apple CarPlay USB HDMI นะคะ
โอ้โห เราก็สามารถ
ครบวงจร
เปิดแผนที่นะครับผ่านตัวระบบ Android Auto หรือ Apple CarPlay ได้เลยนะเนี่ย real time ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
ใช่ แต่การต่อของ Android Auto หรือ Apple CarPlay เนี่ยค่ะ ต้องใช้สาย USB เนาะเชื่อมต่อ
ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่ออยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีสาย
ใช่
HDMI ด้วยนะเช่นเชื่อมได้ด้วยนะตัวนี้
ใช่
นะ
นอกจากนี้นะคะตัว Air นะคะ นอกจากจะเป็น digital auto แล้วนะคะ ยังเป็นแบบ Dual Air เนาะสามารถแยกช่องอิสระซ้ายขวานะคะ สำหรับคนนั่งกับคนขับเนี่ย
อ๋อ
ชอบความแบบร้อนเย็นไม่เท่ากันก็สามารถปรับได้ตามใจ
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะทะเลาะกันเรื่องแอร์นะครับทะเลาะกันเรื่องอื่นได้
ตีกันเรื่องอื่นได้
<laughs> นะครับตัวนี้นะครับอุณหภูมิแยกกันเลยนะครับการทำงานได้นะครับ
ค่ะ ตัวกล้องนะคะอย่างที่เราบอกนะคะ ว่าเรามีกล้อง 4 ตัวรอบคัน ประมวลผลแล้วมองมาเป็นมุม top นะคะ เป็น Bird Eye View นะคะ มองง่ายๆ แล้วก็แถมยังมีตัววงเลี้ยวด้วยนะคะ
มีเส้นนำทางให้ด้วยนะครับตัวนี้
แล้วก็สามารถดูได้ แล้วก็ยังสลับกล้องได้อีกต่างหาก
นี่นะครับเห็นไหมดูกล้องซ้ายก็ได้นะครับหรือจะปิดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับนี่แล้วก็ยังมีกระจกนะครับตัวนี้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะไม่ต้องห่วงเลยว่าไฟสูงจะยิงมาจากข้างหลังนะครับ
ด้านข้าง ใช่เขาก็จะสามารถ ปรับทิศทางนะคะ องศานะคะหลบสายตาให้เรา
เปลี่ยนสีตัดให้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ พร้อมระบบโอ้โหความปลอดภัย
มากมายจริงๆ
เพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว
เปิดปิดจุดอับสายตาบนกระจกข้างนะคะ ที่เตือน blind spot warning นะคะ
นี่เปิดได้ปิดได้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันก็สามารถเปิดปิดผ่านตัวสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะครับ
ใช่เพื่อเป็นการปิดเสียงนะคะ
แล้วก็ตัวเกียร์ 4 สำหรับเกียร์
ใช่
4 wheel ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ทั้งหมดถึง 4 แบบด้วยกันเลยนะครับ
โอ้
ไม่ว่าจะทำขับเคลื่อน2 ล้อด้วยความเร็วสูงคือ
ขับเคลื่อนสี่
2 high นะครับ
ค่ะ
หรือขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยความเร็วสูงนะครับ นี่ครับได้เลย แล้วอีก 2 โหมดคือโหมดอะไรครับนี่
ตัวนี้ก็จะเป็น 4HLC กับ 4LLC นะคะ ก็คือเป็นการแบบค่อนข้างจะใช้ในการงานตะลุยมากขึ้นนะคะ
โอ้โห
จะไม่ใช้ในพื้นที่แห้งเนาะอาจจะต้องใช้เป็นติดลมหรือว่าเป็นการออฟโรดจริงๆหน่อยนะคะ
นะครับ ก็คือใช้สำหรับการลุยโดยเฉพาะเลย่นะครับ
ใช
แต่ 3 จังหวะแรกนะครับ บอกเลยระหว่างขับสามารถเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องจอดด้วยนะครับ
ใช่
ค่อยมาจอดตอนจังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับ ที่ต้องลุยหนักนะ
ใช่ ถ้าใช้ยังไม่พอแล้วเราก็ยัง diff lock เพิ่มได้นะคะ
โอ้โห ก็คือ diff lock ก็จะทำงานคล้ายๆรถไถนะครับ จะหมุนทั้ง 4 ล้อพร้อมกันไม่ต้องกลัวล้อจะฟรีไปกี่ล้อนะครับ ตัวนี้ก็ยังพาตัวผ่านอุปสรรคไปได้อย่างสบายๆนะครับ
สบายสบายเลย
นอกจากนี้เกียร์ 4 เราละเอียดสุดๆนะครับ สามารถเลือกพื้นผิวในการลุยได้ด้วยนะครับ
ใช่ เพื่อให้ระบบคอมพิวเตอร์จะได้ประมวลผลในการส่งแรงไปกระจายแรงไปตามล้อต่างๆได้ตามพื้นผิวที่เราเลือกนั่นเองนะคะ
โอ้โห โอ้โหไม่ว่าจะพื้นลูกรังพื้นโคลนนะครับ
ใช
พื้นทรายนะครับ
่
หรือพื้นหิน
เขาจะทำงานไม่เหมือนกัน
พร้อมลุยได้หมดเลยนะครับ
นะ
นอกจากนี้ยังมีปุ่มลงเขา โอ้โหทำงานยังไงครับเนี่ย
เป็นแบบ อัตโนมัติเนาะก็พวกเซ็นเซอร์รอบคันของเราอะค่ะ ก็จะช่วยดูอุปสรรคด้านรอบรถด้วยค่ะ แล้วก็ประคองในการลงเขาลงมา
ใช่ ใช่ก็จะมีการตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับ ลงเขาทำให้ไม่พุ่งลงมานะ ตัวนี้ค่อยๆลงมาแบบปลอดภัยสบายๆเลยนะครับ
ใช่
แล้วยังมีตัวที่พวงมาลัยนี่โหบอกเลยว่ามีเพียบจัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Paddle Shift นะครับ
อืม
ตัวนี้ Paddle Shift สามารถ shift เกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับสามารถปรับเกียร์ได้
ใช่ ค่ะ เพราะว่าเกียร์ของเราเนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะคะ
โอ้โหนะครับ
เราก็สามารถถ้าเราจะขึ้นเขาลงเขาหรือว่าเร่งแซงเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเหมือนเกียร์ manual ได้ด้วยตัวเอง
โอ้โหบอกเลยว่าสุดๆนะครับ แล้วก็ยังมีฝั่งนี้เป็นเครื่องเสียงแล้วนะ ฝั่งนี้ก็คือ
Cruise Control นั่นเอง
ตัว ไว้ล็อกความเร็วได้ด้วย เดินทางไกลนะครับ บางทีเราอาจจะเมื่อยนะ เราก็สามารถใช้ Cruise Control ล็อกความเร็ว เดินทางไกลสบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ล็อกได้นะ
อ่า
นอกจากนี้ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็ยังเป็นที่ปัดอัตโนมัติด้วย
อย่างที่บอกที่ว่าเรามีเซ็นเซอร์จับนะคะ เนาะ
เราก็สามารถเลือก auto ได้เลย ฝนตกมาไม่ต้องคอยเปิดนะครับอัตโนมัติทำงานเลยนะครับ
ใช่
นอกจากนี้ที่อย่างที่เห็นเลยก็คือไฟหน้าก็เหมือนกันนะครับ เป็นไฟหน้าอัตโนมัติ
เปิดปิดได้สมมุติเราไปจอดใต้ดินมันมืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไฟก็จะติดอัตโนมัติ
โอ้โห
นอกจากนี้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่รู้สึกว่าเออสะดวกสบายจริงๆก็คือไฟ Auto high beam
Auto High Beam นะครับก็คือเป็นตัวเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับเวลาขับที่มืดนะ
ใช่ ใช่ค่ะ เวลาขับไปต่างจังหวัดบางทีไม่มีไฟเลยแต่ว่าถ้าเราแช่ไฟสูงตลอดเนี่ยรถสวนมาเขาก็แบบ
อาจจะว่าเราเนาะ
ใช่ ใช่แต่อันเนี้ยคือ auto เลยไฟสวนปั๊บเรากดเป็นไฟปกติปั๊บ
โอ้โหบอกเลย
พอมืดเหมือนเดิมดีดขึ้นมาใหม่โอ้โหสบายมาก
นี่ครับ นี่คือปุ่มเมรายาสุดๆนะครับอันเนี้ย <laughs>
ใช่อันเนี้ยดีจริงอันนี้ดีจริง
ปุ่มของผู้ดีเลยเนี่ยตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีระบบเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงมาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ
อืมใช่
ซึ่งรุ่นนี้บอกเลยพิเศษตรงไหนนะครับสามารถจับสิ่งมีชีวิตได้ด้วย
ใช่ก็คือแต่ก่อนปกติก็จะจับได้แค่รถอันเนี้ยจับได้ทั้งรถทั้งคน การเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เลย
เพียงแต่เงื่อนไขจะมีหนึ่งก็คือเรื่องความเร็ว2ก็คือความสูงของสิ่งมีชีวิตต้องเกิน 70 เซนขึ้นไปนะครับถึงจะจับเจอนะบอกเลยว่าโหจัดเต็มมากๆอะตัวนี้
ใช่ต้อง ใช่ โหคุ้มแบบ
นะครับ
ด้วยราคาที่แบบล้านต้นไม่น่าเชื่อว่าจะมี option ได้แบบสมบูรณ์ขนาด
ใช่และอีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงคนข้างหลังจะต้องโหร้อนเพราะตัวนี้เรามีพัดลมหลังคานะครับตัวนี้นะครับ
บาเวอร์แอร์หลัง อ่า โอเค
มาบบปรับอากาศหลังคาให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่สามารถควบคุมการเปิดปิดนะคะจากทางของคนขับเองเนี่ยก็สามารถเปิดปิดได้หรือว่าทางผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็สามารถเปิดปิดแล้วก็เลือกความแรงของพัดลมได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ
โอ้โหแค่ตัวรถก็คุ้มแล้วนะครับ
จริง
แต่ว่าเราแต่งเข้าไปนะครับด้วยโปร 35,000 คุ้มสุดๆเลยเดี๋ยวไปสู่รายการข้างหน้ากันอีกทีนะครับ
อืม ค่ะ นอกจากความสวยของรถคันนี้แล้วก็สมรรถนะความปลอดภัยแล้วเรื่องเครื่องยนต์เป็นไงบ้างคะ
แน่นอนนะครับตัวนี้มากับขุมกำลังสูงสุดที่มิตซูมีปัจจุบันนะครับเครื่อง 2004 ไมเวก
อืม
181 แรงม้านะครับกำลังเครื่องนี่หายห่วงไปไหนไปถึงกันแน่นอนนะครับแล้วก็โปรที่เราก็คือบอกเลยว่าสุดเขาเรียกสุดขอบล่านะตอนนี้นะครับกับโปรพิเศษของเราก็คือแต่งครบแบบนี้
เลย สุดปัง ใช่สวยๆแบบนี้เลยจบที่35,000 บาทค่ะ
35,000 บาทเท่านั้นเองนะครับในค่างวดเริ่มต้นเพียง
ค่ะ 15,000ค่ะ
79 บาทนะค่รับแม่15,079
ใช
บาท84 เดือนนะครับบอกเลยว่าโปรนี้พิเศษนะครับถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยที่ก๊อฟมิตซูซุปเปอร์โปร
และโจมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ